โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Super Glass กันนะครับนั่นเองวู้ฮู้ แต่ผมว่าไม่น่าจะอ่านว่าซูเปอร์นะเออเพราะว่าซูเปอร์มันไม่ได้เขียนไว้นั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ แต่ผมก็จะมาทำคลิปเกมนี้กันเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมให้ผมนะคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับผมก็มีตัวละครทั้งหมดประมาณนี้เลยต้น ดูระดับสีม่วงก็มีเอเลี่ยนกับไดโนเสาร์ เอาเป็นไดโนเสาร์แล้วกัน รอยเท้า นี่มีฝุ่น ผมก็เล่นมาได้หลายวันแล้วนะครับทุกคนก็สนุกนะ สำหรับผมนะอะไรเนี่ย เอนเดอร์ เอ้าแล้วไปกดคำว่าเพื่อนทำไมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บผมไม่รู้นะว่ามันปิดเสียงเกมยังไงนะ เอออ๋อมันคืออีโมจิ นี่ แล้วก็พอกดคำว่าร้านค้านะครับ คนที่เพิ่งโหลดมานะพอเข้ามาในร้านค้าแล้วเนี่ยมันจะมีไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตู้เนี้ยมันจะมีให้สุ่ม ฟรีนะครับแล้วแล้วเราสามารถสุ่มเพิ่มอีกก็ใช้เป็นเอ่อ ก็คือดูโฆษณานะครับดูแต่ผมสุ่มไปแล้วไงมันถ้าสุ่มเยอะมันก็จะเป็นแบบมีเวลาให้ อย่างในตู้นี้ว่ะ แต่เงินไม่มีมีแค่ห้าเพชรนะครับ นี่นอนโหลดจะไปโหลดโปรมาเล่นยอกยอกยอก ไม่โหลดหรอกมั้ง เอ้ยผมไม่มีอะไรทำละไปกดเล่นกันเลยดีกว่า กำลังหากำลังหาห้องนะครับทุกคนกำลังโหลด แล้วมันก็จะสุ่มด่านนะครับสำหรับคนคนที่ยังไม่รู้นะ เออ สุ่ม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 ด่านอะไรด่านอะไร ขอด่าน easy easy โอ้โหผมเกลียดด่านหิมะ เอาง่ายๆคือเกลียดโคตรอะด่านหิมะเนี่ย เพราะว่าด่านหิมะมันจะมีอยู่สองแบบนะ ผมเกลียดทั้งสองแบบโอ้ย แหลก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 ไอ้ นี่นะครับเริ่มมาเราต้องผ่านเข้ารอบให้เอ๊ะผ่านเข้ารอบให้ครบสิบหกคนนะ ถ้าผ่านเข้ารอบ ถ้าเราแบบผ่านไม่ถ้าเราแบบไม่ทันนะเราก็จะตกรอบไป โอ้ทำไมแหลกแหลกจังวะ หืมแล้วกว่าจะหายแหลกเข้ากันไปสามคนแล้วน่ะ ผมยังอยู่จุดเริ่มต้นอยู่เลย นี่ เข้าไปหกคนแล้วเอ้ยหวัดดีไอ้กระใจไอ้ไก่กระเจี๊ยบน้อย เออสิบเอ็ดคนแล้วสิบสองผมต้องตกรอบแน่ๆเลย ไม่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 อยากตกรอบไม่อยากตกรอบไม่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 อ่าเรียบร้อย ตกรอบ ออกดีกว่าไปเล่นรอบใหม่นะคะทุกคน ไม่ผมตกรอบเริ่มแรกมาก็ตกรอบเลยโอ้โห ไปเล่นใหม่เลย โหผมนึงบอกแล้วว่าผมเกลียดด่านน้ำแข็ง กำลังมา ด่านไหนนะ คออยากได้ด่านอยากได้ด่านสวนน้ำอ่ะสนุกดี โอ้ ชีวิตรันทดอนาคตมืดมนเว้ย ว้ายผมเกลียดด่านหิมะ ชีวิตรันทดอนาคตมืดมนจริงๆ ไม่มีโม ไป นี่แหละตรงที่ผมเกลียด ล่วงโอ้โหแล้วดูแล้วกว่าจะล่วงเสร็จ เขาไปกันแล้วน่ะ อึ๊บ อึ๊บอุ้ยโอเคผ่านแล้ว ตรงนี้ผมไม่ค่อยจะผ่านเลยอุ้ย นี่นี่มีการดีฟนี่อย่าตกเลย งาสวัสดีกามิแบร์ ฮึบ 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 เฮ้ยเวอร์เว้ย ไม่เวอร์ละตายหาละ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ อือหือ จะผ่านกับเขาไหมเนี่ย เข้ากันสิบคนแล้ว เฮ้ยไม่ได้เล่นแค่หนึ่งวันเองนะเว้ย เลย เฮ้ย มันจะอะไรกันนักหนาวะ นี่ผมไม่เข้ารอบแรกก่อนเนี่ย โอ้ทำไมผมกากจังเลย เล่นใหม่ไม่ได้ไม่ได้ ขอให้เป็นด่านอื่นเถอะที่ไม่ใช่ด่านนี้ ขอเถอะที่ไม่ใช่ด่านหิมะนะ ได้แต่ด่านหิมะ เป็นด่านอะไรเอ่ยดูกัน ด่านอะไรครับเนี่ย อ๋อด่านนี้เคยเล่นละ ปึ๊บเคยเล่นอยู่นิดนึงครั้งเดียวเอาง่ายๆอ่ะ ไม่นิดหรอก ปึ๊บเว้ยมีกะมีกะมี่แมร์สีทองด้วย อียะ อุ้ยผมต้องผ่านให้ได้รอบนี้ รอบเมื่อกี้ไม่ผ่านเว้ยรอบนี้ต้องผ่านให้ได้ โอ้ยโอ้ย รออะไรล่ะลงไปเลย ทางลงอยู่ข้างล่างเว้ย โอ้ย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  นี่เว้ย นี่ผมจำทางได้เพราะผมเคยเล่นแบบนี้แล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ปัญหาก็คือความแหลกจัดอะ เฮ้ย ปึ๊บ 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 แม่ไม่เข้าเว้ย โอ้ อย่าบอกนะว่าไม่เข้าอีกอะ ไม่เอา อยากเข้า ว้า เอาละไง ดูทรงไม่น่าเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ วู้เข้าแล้ว โอ้ กูจะไม่เข้าซะละ โอ้ โอ้ผ่านเข้ารอบเรียบร้อยมันจะมีสามรอบนะครับทุกคน อืมเราจะมาดูคนอื่นเล่นกัน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมีคนทยอยเข้าแล้วว่ะ ปึ๊บปึ๊บ สู้ๆนะเพื่อนๆ มีคนติดอยู่แต่ด่านเนี่ยกระโดดเนี่ย ถ้าถ้าจะมีคนถามว่าแล้วถ้ายังยังไม่มีคนเข้าครบ เขาจะไปเลยไหมก็แน่นอนว่าไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาจำกัดอยู่นะทุกคน เรียบร้อย หมดเวลา ไอ้นี่โอ้เสียใจด้วยนะเพื่อน ลาก่อน นายจะเข้าอยู่แล้วแท้ๆบ๊ายบายเพื่อน โอ้อยากให้กัมมี่แบร์สีเขียวลงไปว่ะเฮ้ยสีเหลืองนี่ สีทองเออ ทองหรือเหลืองหรือเขียว ผมเกลียดออบบี้นี้ เนี่ยผมเกลียดไอ้ลูกตุ้มสามอันเนี่ย ต่อไปต้องผ่านเข้ารอบให้ได้แปดคนนะครับ ไป เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป let's go let's go go let's go let's go ไม่ทันว่ะ ไปเลยเฮ้ยไอ้กัมมี่แบร์สีทอง จับทำหมีย่างแม่งเลย เฮ้ยเขาเรียกว่าไอคิวเว้ย <laughs> ไม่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  เอาจริงดิ ไม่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  ไม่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 โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นี่เข้าแรงเลย มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องรอคนอื่นหรอก เร็ว เรียบร้อยเหลือคนสุดท้ายแล้ววันนี้ เอ็งก็เข้าสิ ทำไมเอ็งไม่เข้าแม่เรียกไปซื้อปลาร้าเหรอ เรียบร้อย ดูทรงแม่เรียกไปซื้อปลาร้าโอ้โหไอ้นี่แม่งจะผ่านอยู่แล้วนะ แม่น่าจะเรียกไปซื้อของมั้งเนี่ย แม่งไม่ผ่านฟรีเลยอะ ด่านสุดท้ายของง่ายๆเถอะด่านอะไรวะเนี่ยโอ้ด่านนี้ มัน มันจะไล่ฆ่ากันอย่างเดียวเลยตอนนี้ เฮ้ย อุ้ยหวานใจหวานใจ ไปสีเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยน้องเวอร์ละ อ้า เป็นไงล่ะ นี่คือต้องเข้าแค่หนึ่งคนนะ แชมป์ตัวจริงถึงจะเข้าได้นะครับ โอ้ ตายกันหมดครับ อึบ อึบ ฮะ เฮ้ยไอหมีเอ็งทำได้ไงวะ โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ถือว่ามาสองรอบแล้วก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ผ่านสักรอบนะเชี่ยเลยนะ โอ้ดีกว่าไม่ผ่านสักรอบนะครับทุกคน โชคดีละผ่านสักรอบหนึ่ง ไม่ ไปอีกรอบเลย ไดโนเสาร์อ่ะเริ่มเลยจังวะ วิววิววิววิ มาโอ้โหด่านน้ำแข็งอีกแล้ว ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้าย ผมเกลียดด่านนี้ที่สุด แต่ก่อนคือผมโคตรเก่งด่านเนี้ย แต่แบบมาเรื่อยๆแล้วโอ้ย ไม่ไหวแล้วด่านนี้ ตายรัวๆเลย หืมแล้วก็จะตกสิ เป็นชาติ อุ้ยไงทางมาแล้วไปเลยอุ้ยอย่าเด้งอย่าเด้ง ไม่ฮี ไม่ฮี โดนสักสองสามรอบไม่เป็นไรหรอกโดนตีนี่แหละ นี่ ไป ไม่ฮี ไม่ฮีไม่ฮี นี่ผ่านเข้ารอบตึงตึง โหด่านนี้ยากจริงเว้ยยังไม่มีใครผ่านเลย ลงไปเลยลงไปเลยโอ้คนนี้เท่ยังวะ ไม่บอทก็คนจริงนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะบอทนะ เลยไปเลยทุกคนไปเลย หุยเลหุย เร็วจะครบแล้วไปเลยครับคุณปู ปูไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเอ็งขึ้นไปเลยเย้เอ้ยทหารนะคนสุดท้ายว่ะ อย่างเอาทหารไม่อยู่คนสุดท้ายอ่ะยีดู โคตรตึง ตึงตะบะลึงตึงโป๊ะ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  ไปเลยต่อไป โอ้ย ไม่น่าผ่านนะผมรอบนี้ผมไม่ผ่านทุกคนเชื่อเลย เฮ้ยนรกจัดเลย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย โอ้ยลื่นจังวะ ว้า มาตกตายกับไอเยลลี่เด้งดึงเนี่ยนะ โอ้ย มันมันทวีความลื่นเข้าไปอีกอะ ทวีคูณความลื่นเข้าไปอีก ปึ๊บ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 ไอ้ชิปึ๊บโอ้ยเต็มหน้าเลย สงสารไดโนเสาร์อย่างผมหน่อย ไม่มีการหลบหลีกอยู่ เอ้ย อุตส่าห์ผ่านไปได้ละ ไอ้สวย อีกสี่คนอีกสี่คนเอ้ยอีกสามคน อุ้ยอ่าเย้ ผ่านด้วย วู้ดูว่าเป็นการแก้ตัวที่ดีมากๆเลย ไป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 อ่ะครบละ รอบสิ้นสุดลงแล้ว อุ้ย โห คือแบบ ขออันดับหนึ่งได้ไหมผมเคยแบบเป็นอันดับหนึ่งหนึ่งรอบเอ้ยด่านนี้ ด่านนี้แหละห้ามตกไว้ทุกคนเขาจะแบบมันจะมีเรือโจรสลัดยิงปืนใหญ่มาไว้ห้ามตก อยู่นิ่งๆสิครับรออะไร ไม่ไม่อยู่นิ่งละ โอ้ย เรือแตกเรื่อยๆ ตุ้ม เอ้ยน้อง บ่เอาเด้อ สนุกเด้อ โอ้ยไม่สนุกละไม่สนุกละ อุ้ยว้ายว้าย กระโดดแม่งก็กระโดดให้ไกลเกิน จุ๊บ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  โอ้โห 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 มันไม่ใช่แล้วนะ จบ เอาทุกคน ไอกระต่ายมันดันผม โอ้โห The Ender ของแท้ The Ender ของแท้ครับทุกคน จบเลย The Ender ของแท้ ของแท้ครับของแท้ มันรับ quest กันดีกว่า มาปิดคลิปกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้ เร็วสองไปแล้ว บ๊ายบาย กดจิก